ถ้าอยากหาเทคนิคหรือวิธีที่จะสร้าง Passive income ให้ได้ว่าอย่างน้อย สามหมื่น บาทน่ะวันละ หนึ่งพัน บาท เรามีเพียงพอใช้แน่ๆ ไม่ว่าเราจะอายุยืนไปเท่าไหร่ก็ตามมีวิธียังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างที่บอกเลยก็คือเงินต้นเวลาผลตอบแทนค่ะ
อือหือ
ถ้าเราลงทุนตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ เราจะเก็บเงินเพียงเดือนละ สองพันแปดร้อย บาท
อืม
โดยอัตราผลตอบแทนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เราจะได้เงินที่ เก้า ล้านบาท ตอนที่เราเกษียณ แต่ว่าถ้าเราเริ่มลงทุนที่อายุ สามสิบ ปี เราต้องเพิ่มเป็นเดือนละ หกพันห้าร้อย บาท หรือถ้าเราเริ่มลงทุนตอนอายุ สี่สิบ ปีค่ะ เราจะต้องเพิ่มเป็นเงินลงทุนถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะ จะเห็นว่าเวลาที่หายไป สิบถึงยี่สิบ ปีอะค่ะ ต้องแลกด้วยเงินที่ลงทุนมากขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ
อืม
นี่คือพลังของเวลาแล้วก็ดอกเบี้ยทบต้นอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เงินต้นไม่ใช่แค่เวลาไม่ใช่แค่ผลตอบแทนแต่สามสิ่งนี้รวมกันโดยเวลามีผลมากทีเดียว
ค่ะ อยากฝากให้ทุกคน stay invest ค่ะ หรือเราพยายามอยู่ในตลาด
อือหือ
จังหวะที่ตลาดขรุขระอะค่ะ เหมือนเราขึ้นรถบัสค่ะ
อืม
แล้วเรากระโดดลงเลย
อืม
เราก็จะไม่ถึงจุดหมาย แต่คนที่ยังอยู่บนรถอะค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายเขาก็จะไปถึงจุดหมาย เราอาจจะเดินไปเรื่อยๆ สุดท้ายเหนื่อยไปไม่ถึงจุดหมายก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคีปการลงทุนไว้ค่ะ
อืม
เพราะว่าในช่วงที่ตลาดฟื้นตัวค่ะ จะเป็นช่วงที่ทำกำไรได้ดีที่สุดในการลงทุน
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม WealthMeUp กันไว้ด้วยนะคะ